หลานม่ารายได้ถล่มทลาย กวาดเงินกว่าพันล้านบาท หลังเข้าฉายในอาเซียน สถานีต่อไปข้ามทวีปไปที่อเมริกา นิวซีแลนด์ และโอกาสฉายในจีน รับฟังรายละเอียดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดมิน เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลใน อี พี นี้ และ อี พี ต่อๆไปนะครับ และมุ่งสู่ ห้าหมื่น Subscribe ไปด้วยกัน ขอบคุณครับ หนึ่งในหนังไทยที่สร้างปรากฏการณ์อย่างคาดไม่ถึงไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในรอบปีนี้ก็คือหนังเรื่องหลานม่า ผลงานเรื่องแรกของปีนี้ของ จี ดี เอช ที่ล่าสุดได้คอนเฟิร์มแล้วว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สามารถทำรายได้ทั่วเอเชียรวมกันกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทอย่างเป็นทางการแล้ว นับว่าเป็นหนังไทยในรอบศตวรรษที่รับกระแสตอบรับที่ล้นหลามจากประเทศเพื่อนบ้านได้มากขนาดนี้ หลานม่า หรือในชื่อภาษาอังกฤษที่ใช้ตีตลาดนอก สามารถทำรายได้รวมจากฉายทุกประเทศทั่วภูมิภาค รวมทั้งในเมืองไทยด้วย ทำไปได้กว่า ยี่สิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จนกลายเป็นอีกหนึ่งหนังไทยที่ประสบความสำเร็จในภูมิภาคในระดับสากลอีกด้วย และหนังเรื่องนี้ได้ตีตลาดฉายในอาเซียนตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าหนังกลายเป็นที่พูดถึงของหมู่แฟนๆคอหนังแต่ละชาติ ทำให้กลายเป็นเทรนด์ฮิตในโซเชียลมีเดีย และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดใจคอหนังต่างชาติ ตีตั๋วไปพิสูจน์หนังเรื่องนี้ พร้อมกับปาดน้ำตาออกมาจากโรงภาพยนตร์กันเลยทีเดียว หนังเรื่องหลานม่านั้นประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงในหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และสิงคโปร์ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้สร้างสถิติกลายเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของสิงคโปร์ เรื่องล่าสุดในรอบสองทศวรรษ นับจากชัตเตอร์กดติดวิญญาณครับ ไปเขย่าบ็อกซ์ออฟฟิศที่นั่นเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ล่าสุดก็เพิ่งไปฉายที่ไต้หวันเป็นประเทศล่าสุดของหนังเรื่องหลานม่านะครับ และกลายเป็นกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยทีเดียว แม้ว่าหนังจะเข้าฉายต่อกับบรรดาหนังฮอลลีวูดฟอร์มใหญ่ในช่วงนี้ก็ตาม แต่ก็กลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วไต้หวัน กับการออกแบนเนอร์มีม สวัสดีวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ ที่ทางแฟนเพจไต้หวันชื่อดังนะครับ ได้นำรูปของอาม่านั้นไปทำเป็นภาพสวัสดีวันจันทร์จนถึงอาทิตย์ พร้อมกับโปรโมทรอบฉายวันเวลาของหลานม่าในไต้หวันด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมักจะเป็นที่นิยมของผู้สูงวัยที่ส่งต่อให้กับเพื่อนและก็ลูกหลานผ่านทางแชทออนไลน์ที่เป็นการโปรโมทหนังที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างดี ส่วนหนังเรื่องนี้นะครับในหลายๆฝ่ายที่วิเคราะห์สาเหตุที่หลานม่านั้นได้กลายเป็นหนังไทยที่ประสบความสำเร็จในระดับสากลครับ เป็นเรื่องล่าสุดทั้งๆที่ไม่ใช่หนังผีหรือว่าหนังตลก ซึ่งเป็นแนวหนังอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไทยนั้นมักจะสร้างออกมาได้ดีเสมอครับ โดยผู้ชมในหลายประเทศบอกว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างสะท้อนมุมมองชีวิตของผู้คนทั่วไปได้ดี ไม่ต่างกับกำลังนั่งดูชีวิตครอบครัวตัวเองอยู่ เพราะเป็นประสบการณ์ที่ทุกครอบครัวนั้นต้องผ่านพบเจอมา กับอีกประเด็นครับ นั่นก็คือชื่อหนังที่ว่ากล่าวครับ เมื่ออ่านและตีความในลักษณะของความรู้สึกแรก ก็จะเข้าใจว่าเป็นหนังตลกที่มีชื่อค่อนข้าง hardcore เบาๆ แต่เมื่อเราได้ไปสัมผัสดูหนังเรื่องนี้แล้ว พวกเขากลับพบว่าเนื้อเรื่องของหนังนั้นเข้าขั้นประทับใจอย่างซาบซึ้ง และหนังก็ยังสร้างวลีเด็ดล่าสุดให้กับคนในเอเชียที่ว่า ลูกชายได้สมบัติ ลูกสาวได้มะเร็ง ที่เป็นหนึ่งในคำคมโดนๆของหนังเรื่องนี้ และสถานีต่อไปของหลานม่านะครับ จะขยายทิศทางไปฉายที่ยุโรปและอเมริกา โดยในปลายเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ หนังได้ถูกเชิญให้ไปฉายในเทศกาลหนังเอเชีย New York Asia Film Festival สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่คาดว่าทีมผู้สร้างและนักแสดงนั้น น่าจะบินไปร่วมเปิดตัว และแนะนำให้คนฝั่งอเมริกาได้รู้จักกับหนังเรื่องนี้ในลำดับต่อไป และจะไปฉายในนิวซีแลนด์นะครับ คือวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ส่วนสหรัฐอเมริกานั้นคือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม นี่คือการยืนยันวันฉายแล้วก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ขณะที่ยังลุ้นอีกว่าหนังเรื่องหลานม่านั้นจะมีโอกาสได้ไปตีตลาดเข้าฉายในประเทศจีนด้วยหรือไม่ ซึ่งหากว่าหนังเข้าฉายที่เมืองจีนนั้น ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ น่าจะมีผู้ชมล้นหลามที่จะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ โดยเฉพาะจะสามารถผลักดันรายได้ของหนังนั้น พุ่งกระฉูดอย่างยิ่งขึ้น รวมทั้งขณะนี้ก็มีผู้จัดจำหน่ายในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นสนใจที่จะซื้อหนังเรื่องนี้ไปฉายแล้วเช่นกัน แม้ว่าเรายังไม่รู้ว่าหนังเรื่องหลานม่านะครับจะไปฉายที่จีนเมื่อไหร่เวลาไหน แต่ว่าชาวจีนนั้นให้ความสนใจและอยากจะดูหนังเรื่องนี้มากๆนะครับ จนขึ้นเทรนด์ hot search ของจีน เพราะว่าหลังจากที่หนังเรื่องนี้มี teaser ออกมานะครับ ก็เป็นที่พูดถึงในจีนมากๆ ทั้งในแอปเวยป๋อเนี่ยยิ่งนิยมมากๆนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องโปสเตอร์มันมีภาษาจีนอยู่ นั่นคือคำว่าเหลาเหล่าเตอไวซุน หรือแปลตามตรงคือหลานม่านั่นเองครับ ซึ่งถ้าแอดมินออกเสียงภาษาจีนผิดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากกิมมิคเล็กๆที่มีอยู่ในโปสเตอร์ และในเรื่องนี้ยังเป็นครอบครัวนะครับที่แสดงถึงครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนจีนเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันเข้าถึงพวกเขาได้ง่ายมาก และบางช่วงบางจังหวะนะครับอาม่าก็มีการพูดภาษาจีนแต้จิ๋วออกมาด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้ชาวจีนหลายคนต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ารอคอยที่จะให้หนังเรื่องหลานม่าเข้ามาฉายในประเทศจีนบ้าง แอดมินก็หวังว่าหนังเรื่องหลานม่านะครับจะมีโอกาสได้ไปฉายในจีน แต่ว่าก็คงจะใช้เวลาหน่อยครับ แต่ได้ข่าวออกมาว่าทางจีนญี่ปุ่นเกาหลีนั้นได้ซื้อไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นข่าวกรองข่าวจริงหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบแน่ เพราะว่าทางค่าย จี ดี เอช นั้นยังไม่มีการอัปเดตหรือว่าประกาศออกมาว่าพวกเขานั้นซื้อไปแล้ว และทุกคนเชื่อไหมครับ reaction ของชาวมาเลเซีย ซึ่งแอดมินก็เคยทำคลิปไปแล้ว ที่มีการอัปโหลดผ่าน Account TikTok ของโรงภาพยนตร์ในมาเลเซียครับ ซึ่งมีผู้เข้าชมถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้าน Account เลย และมีผู้กดใจในคลิปนี้ถึง สอง ล้าน Account เลยทีเดียว มันกลายเป็นที่นิยมมากๆนะครับ โดยเฉพาะการที่เราเอาลงสื่อโซเชียลต่างๆ ยิ่งทำให้คนเห็นมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงและเป็นกระแสมากๆ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้แหละครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลใน อี พี นี้และ อี พี ต่อๆไปนะครับ และมุ่งสู่ ห้าหมื่น Subscribe ไปด้วยกัน สำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
我了。
好笑，这会有彩蛋吗？
我不知道，但是我觉得他不要来看。
มาสัมภาษณ์แม่จีนบินจากจีนเพื่อมาดูเรื่องหลานม่ากันค่ะ
啊，今天来这里是因为参加了那个 G D H 的活动。
那今天你来等谁呢？
Billkin <laughs> 当然是，
马群耀是吧？
对，马群耀。
啊，那你来泰国几天了？
呃，我是前天来的，
先啊，你来旅游还是来
来看这个，
来什么？
来看这个电影，来看Billkin，真的，
真的吗？哦，为了来看他的电影。
对，我是他的 big fans。
哦，那今天见他了吗？
<laughs> 刚才在楼下的时候，朋友给我拍照。
啊。